สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ วันนี้ ผมได้รถใหม่มาคันหนึ่งนะไม่ใช่วันนี้วันสองวันก่อนแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่มีเวลาใช้ ก็เป็นรถเข็น กระบะปูนแบบนี้นะแต่ว่าตัวนี้เป็นพลาสติกอย่างหนาเลย เหมือนกับที่ใช้ผสมปูนครับแข็งแรงทนทานแน่นอน ข้อดีคือมันไม่เป็นสนิมเนาะ ก็จะสบายใจระดับหนึ่งเราสามารถจะผสม ดินปุ๋ยปลูกในนี้ได้เลยนะ เพราะว่ามันไม่เป็นสนิมแน่นอนอันเก่านี่ผมซื้อไปหกร้อยห้าสิบบาท มันมีข้อเสียคือความบางของมันครับพอมันบางอ่ะ น้ำหนักมันกดแล้วมันไปลงที่ล้อพอดี ไถแทบไม่ไป พังไปละขายเป็น เศษเหล็กไปเรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ราคาที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะแพงกว่าตัวก่อน แต่ก็ถือว่าน่าจะคุ้มแหละเพราะว่ายางเป็นยางแบบตันด้วย แล้วก็ผมชอบมือถือแบบนี้ มือถือแบบนี้นี่คือทำให้เราถือมือเดียวสะดวกอีกมือนึงเราอาจจะถือต้องถือจอบอะไรเงี้ยครับประคองไปถ้าเป็นสองด้านอาจจะไม่ค่อยสะดวก จับยาก นี่ก็เอา ปุ๋ยสูตรแม่โจ้ในบ่อวงนะเอามาใส่ ต้น ไผ่บงหวานทานสดเพชรน้ำผึ้ง อ่า เพราะว่าเทคนิคคือ เราจะต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ห่มฟางแล้วก็รดน้ำครับ หน่อเขาถึงจะออกดีนะ พวกนี้ต้องใช้น้ำกระตุ้นด้วย ก็ ตกประมาณกอหนึ่งก็ถุงหนึ่งเลยก็เยอะอยู่นะ ไม่งั้นก็ ใช้พวกปุ๋ยขี้วัวก็ได้ครับขี้วัวสดสดขี้วัวสดไม่ใช่ขี้วัวตากแห้งนี่แหละยังไม่ต้องหมักก็ได้ใส่เข้าไปเลยเพราะเขาไม่ตายอยู่แล้วครับเขาเป็นต้นใหญ่ ก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหมักหนึ่งหมักสองนะ ก็เอาปุ๋ยที่มันเย็นแล้วเนี่ยไปปลูกผักดีกว่าเออจริงเนาะ ผมว่าผมไปซื้อ ขี้วัวมาใส่ดีกว่าเพราะว่า ปุ๋ยพวกแม่โจ้อะไรเงี้ยที่ผมหมักไว้เนี่ยคือเป็นปุ๋ยเย็นแล้ว ก็ไปปลูกผักได้เลยผักเล็กๆอะไรเงี้ยได้เลยครับ ตัวนี้มันก็ น่าเสียดายอยู่นะเพราะว่า ถ้าจะเอาปุ๋ยขี้วัวไปใช้เนี่ยก็ต้องหมักอีกเสียเวลาครับ โอเค วันนี้จะมาอวดของแค่นี้แหละครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทถือว่าน่าจะคุ้มนะอยู่ระยะยาวแน่นอนสวัสดีครับ